แกกินอันนี้เหรอ กินอันเก่าอันใหม่เป็นอะ โอเคปะเฮ็ดกับข้าวค่ะมื้อนี้อยู่บ้านกับยาสองคน อยู่บ้านกับยาสองคนเมื่อกี้ค่ะ เรา นี่แหละพี่น้อง ดูเขาต้อง prepare ของก่อนเวลาเสร็จกับข้าวเขาจะกินหนึ่งชั่วโมงเราจะกินอาหารเราต้อง prepare ของก่อน prepare ของก่อนจัดการเตรียมเอียงไว้ทีพอสิต้มนั่นแหม่กินกับแม่ยาสองคนอันแยกกับพ่อปูไปในเมืองกัน ฮัลโหลน้องหนูนะ
Mm,
อ่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะอยากอยู่ด้วย อ่ะโอเค ก็คือคอยสิกินคอยสิแกงอัน แกงไอไอ อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะลืมโอ้ยพี่น้องไอ้เถ่าแล้วก็ลืมคอเลสเตอรอลให้เจ้าของ อ่า ต้มข่าต้มข่าเห็ดไหมคะต้มข่าเห็ด ต้มข่าเห็ด เขาก็เตรียมของไว้เตรียมของไว้ หั่นผักหั่นมะเขือเคี้ยหั่นแล้วก็กระอ่าข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้หั่นไว้ เวลาเขาเป็นแม่บ้านแม่เรือนเวลาเขาจะกินข้าวกินอาหารเขาจะไปเฮ็ดกับข้าวตอนที่เขาจะกินค่ะเขามาเตรียมของไว้เสียก่อนอันนี้บ่ได้บอกผู้ใดเด้คอยสิบอก คลิปสิบอก คลิปนี้จะบอกคือ เด็กเล็กเด็กน้อยเด็กเล็กเด็กน้อยนี่คือจังรุ่นลูกข่อยรุ่นเด็กน้อยวัยสาวซุมื้อนี่เขาจะเขา เขาก็คือบางคนนี่ก็อยากให้กับเขาเป็น เวลาเขา prepare prepare ของเขาเตรียมของไว้ก่อนเนี่ยค่ะมันจะง่ายทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่ต้องมานั่งมั่ว มานั่งมั่วอ่า อีหยังกันอีหยังกับไอ้ฟ้าวฟ้าวสิแหม่เขาเตรียมของไว้สมมติว่าเราจะกินก่อนเขาสิกินอ่านหกโมงแลงเขาก็เตรียมของไว้เลยสามโมงสี่โมง ไอ้สี่โมงแลงเขาเตรียมนั่นเตรียมนี่ไว้ ทำความสะอาดบ้านอันนั้นนี่ไปก่อนมีความสุขคืออย่างนี้เวลาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเขาต้องมีอารมณ์เกิดกับมันระวังมีดลูกระวังระวังมาม่าไม่โดนหนูหรอก นะคะต้มข่าเห็ดกับลาบไก่สองคน เอาบรอกโคลีใส่หลายน้องหนูนามากินบรอกโคลีลูกสาวข่อย น้องหนูนาชอบกินบรอกโคลีใช่ไหมคะหนูชอบบรอกโคลีใช่ไหมอืม หนูชอบอร่อยใช่ไหมคะบรอกโคลี อร่อยใช่ป่ะหนูจะกินอ่าต้มข่าเห็ด บ่ใส่เนื้อบ่ใส่อิหยังเป็นต้มข่าผักซื่อๆธรรมดา ต้มข่าเห็ดมันเหลือเราก็ไปกินพรุ่งนี้เช้าสดโกโก้เลย อ๋อต้มข่าเห็ดแล้วก็ลาบไก่ระวังมือโอเค นั่งตรงนี้ได้ปะโอเคกอดคอมาม่าก็ได้
นะ
นางสิมักเวลาเฮ็ดกับข้าวข่อยก็สิเอาลูกข่อยไว้นำเพราะว่าหยังบ่ติค่ะ
Mamma, det här är
เห็ดเพราะว่าหยังบ่ติข่อยคิดว่า
det
น้องหนูนาเขาจะต้องรับรู้จากแม่ เห็นแม่ทำอาหาร
det
เขาจะต้องซึมซับได้ ไม่ได้น้อยก็ได้เยอะคือจังข่อยกินผักกินอีหยังเสียค่ะ น้องหนูนาเขาซึมซับเองเขาเป็นเองเขาก็อยากกินกับเขาเกิด เห็นกับเขาสิเนี่ยแล้วเขาก็เอาผักให้ลูกเขามันก็เลยกลายเป็นแบบว่า มันได้ผลไงคะข่อยก็เลยพยายามเอาลูกข่อยอยู่เวลาให้กับเขาอย่างซี่ก็ตาม มันซึมซับพี่น้องเด็กน้อย เขาเอาอย่างให้เขาเขาก็ได้สิ่งนั้นนอกจากว่าเขาจะไม่รับก็คือเขาก็คือสิบ่รับ อืมเขาสิหั่นเห็นบ่ หั่นลาบสกอยใส่ลาบไก่
Varför jag också han?
อืมลาบไก่หนูหั่นไม่ได้ค่ะลูกเดี๋ยวหนูโตหนูค่อยหั่นนะมาม่าจะสอนให้หนูหั่นนะเดี๋ยวมาม่ามาม่าสิสอนอีหลาให้หั่น น้องหนู การเฮ็ดกับข้าวเนี่ยพี่น้องลองเฮาอั่นเด็กน้องๆนุ่งๆลองเฮาเตรียมของไว้ก่อนแล้วเฮาสิกินเฮาอย่าไปกินตอนนั้นเตรียมไว้ก่อนมันสำบายสำบายคืออย่างนี้เวลาเฮาเตรียมของไว้ก่อนจะกินก็ค่อยมากินมีความสุขคืออย่างได้อยู่กับผัวเฮา มีลูกมีผัวทำกับข้าวทำกินอะไรอาหารตอนนี้อย่างสิค่ะ อืมข้อยสิข้อยสิลาบไว้หลายเติบลาบไก่ แม่ย่าเรามักกินไก่ข้อยก็เลยต้องลาบไก่ ข่อยนี่เป็นคนที่บ่กินไก่แต่ลาบน่ะข่อยกินได้ลาบไก่มันมันสับไงแต่ถ้าเป็นเนื้อไก่เนี่ยข่อยสิบ่มักกินคักปานใด อืมข่อยเป็นคนบ่อ่อนซ้อนแนวอยู่แนวกินพี่น้องข่อยอ่อนซ้อนตั้งแต่อาหารอีสานบ้านเฮา ลาบไก่กับ แกง ไอ้เห็ดอ่ะโอเคค่ะไม่ไม่เอา โอเค อย่าอย่างนี้ใส่ใส่ผักหอม เปรย์
Varför jag
อีชเล่นมีดไม่ได้
Mamma.
โอเคค่ะเล่นมีดหนูเล่นมีดไม่ได้หนูโตขึ้นก่อนมันเจ็บมันเลือดออกโอเค bye bye ค่ะ จุ๊บจุ๊บ bye bye เตรียมของไว้เดี๋ยวค่อยกินกันเมื่อนี้อยู่กับยาสองคนสิงสถิตใครที่ใครที่มันที่อีฉันต่างหากลูกสะใภ้กับแม่ยา <laughs>
Mamma,
จ้า
jag menar här.
อ่ะแม่ยาเรานั่ง อยู่เอ่อหน้าบ้าน <laughs> สิงสถิตแล้วสูบยาอยู่หน้าบ้าน <laughs> นั่ง <laughs> ปอบสวีเดนกับยาจังหน่อยสิงสถิตปูกับผัวไปในเมืองแล้ว <laughs> บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บค่ะ <laughs>